ปังปังจังหน่อยอ่ะ
ก็สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลง แฟน YouTube แฟนเพจแฟนไลน์ TikTok ทุกท่านนะครับไลฟ์ฟอร์มแบบฟอร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิง
มื้อนั้นไปไต่ปลาย้อนน่ะแม่งกินหัวย้อน
ร่วมพี่ร่วมน้องกินข้าวปลาหน้าฟาร์ม
ไม่ใช่
อังคณางฟาร์ม นะครับมื้อนี้ นี่ครับมีหลายคน
อย่าบอกสอนบนเสียงเขาดิ
นะครับหลายท่านครับ อันนี้กำลังสิพากันย่างหัวเป็ดครับย่างหัวเป็ด บ่แม่นหัวเป็ดไห้หัวเป็ดหน้าครับหัวเป็ดหัวเป็ดบิ๊กซี่ นี่ซื้อมาผู้บอล นะครับก็มีสร้างหนง สร้างหนงร้อยเมียครับ บ่ฮู้ว่าไปกินได้ยังแขวออกเหลี่ยมหนึงครับ
เตดาลุด
แขวออกเอายิ้มจังหน่อยด้วยยิ้มใส่ YouTube ด้วย เพราะว่าขันแม่นขันแม่นสอบ
อ๋อ
ครับ ขันแม่นสอบหาที่ไปที่มาของแขวผมว่าสิสอบยากก็ลุงพลอยู่
มันมันยังได้เด้ยังดังได้
เพราะว่ามันไปหลายหม่องครับ
เห็นเรานั่งดินเนี่ย มันยังดังได้เด้
คนหลายเฮียน นี่ครับ มีหลาย
นั่งอย่างนี้
มีหลายน้องหลายเจ้าหลายคน
เออนอนไหนบ่ได้นอนนั่ง
อันนี้หนาวพอสมควรครับกำลังพากันย่างข้อเป็ดนะครับก็มีเมนูหลายอย่าง อันนี้ครับอันนี้เสียหนึ่งครับ
ว่าจะว่าเสียดอก
เสียหนึ่ง
เอาเสียขาดนะ
นะครับ เจ้าของบ้านสวนริมหนองขุนเวียนครับ
ได้กอดแต่มือแรกตัว
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ได้พี่น้อง นะครับช่องสมประสงค์คนโก
เออก็นอนกอดมันนั่นแหละมันนี่มันก็บ่ไป
ครับอันนี้ก็เมนูทางนี้ก็มีการเฮ็ด
ลาบนกเป็ด
ลาบนกเป็ดครับลาบนกเป็ด
เดี๋ยวนั่งนะ
อันนี้ลาบนกเป็ดนะครับ
ไปให้เงาเนาะ
แก้มเบียร์แก้มเหล้าขาว นะครับนี่มีสั่ง นะครับ มีหลายๆคนนี่คือบ้านสวนเพิ่นเฮ็ดใหม่ๆอยู่ฟาร์มงัวเพิ่นครับ
ไอ้นี่เห็นไหม
มีลาบเป็ดลาบปลาก็มีพี่น้อง ลาบปลาก็มี
อยู่บ้านสวน
อันนี้สร้างบ่ได้ลาบครับกินเป็นๆมีผัก นะครับพี่น้องมีผัก คุณบางพี่น้อง วิถีชีวิตของคนอีสานยามมื้อแลงกลับจากไร่จากหน้ากลับจากการทำการทำงานพากันมาร่วมกันอยู่ อยู่ฟาร์มงัวเกตานครับนี่ ฟาร์มงัวงาม
ก็เขาเขาอยู่ไสหนึ่ง
นะครับ นี่กำลังเชิญพี่น้องมากินข้าวนำกัน นะครับ
เขาบ่ได้เอามา
พี่น้องมากินข้าวนำกัน
บ่แม่นว่าเบิดซื่อๆแล้วเบิดสารเมีย
นะครับ
เจ้าตัว
มาหลายคนนี่เป็ดกำลังย่างครับ มารับประทานนำกันย่างหัวเป็ด
เบียร์สุดๆร้อนๆครับเนี่ย
นะครับนี่เบียร์ บ่ได้
ว่าแล้วว่าสันว่ามีแม่
มาจากให้ดีต้องทอดกรอบๆมันต้องใส่เวลา
ฝากติดตาม
แต่ว่ามันสิรอบ่ไหวครับด้วยการเกิดการย่างขึ้นมาฟิงไฟไปนำคือบรรยากาศของทงไฮทงหน้า นะครับ ผู้ใดอยากมาแวะสมประสงค์คนโกมาเด้อมาแวะกินลาบไก่ย่องลาบเป็ดลาบไก่ ฟาร์มเจตานอยู่บ้านทะมวงน้อยหมู่สิบเอ็ดนะครับตรงขามกับทางเข้าบ้าน นะครับสถานที่นี้ปลอดสิ่งเสพติดครับ แต่ว่าก็สิมีแน่ไหว้เหล้าขาวสั่นละครับ อย่างหลาย นะครับ
คันคันดังมาหลายก็
ครับแม่ครัวเพิ่นกำลังแม่ยายผาดแล้วกำลังหาสิเมื่อจังน้อยครับ เอฟ ซี พี่น้อง นี่ กดติดตามให้เด้อ นะครับกดไลค์กดแชร์ต่อไป ให้ผู้เฮ็ดคลิปมีกำลังใจจักหน่อยนะ นะครับผู้ติดตามยังบ่ถึงยี่สิบเลย นะครับ
ลอยล้านวิวโรเดอร์
อันนี้ นี่ลาบนกครับพี่น้อง ก็จะมีลาบนกเนี่ยลาบปลาโอ้สองสามเมนูผัก จากธรรมชาติ มีผู้ไปเยาใส่บ่ละผักกันเนี่ยใส่เนี่ย
ไม่ใช่ ถ้าทีรถ ไม่สองนี่แล้วจะว่าเรากินน่ะเราถ้าได้
กินแล้วเขาจะไปหัวบางหนองเพราะว่ามันแขวบ่มี
ผมบริยากแค่ซ่า
มันกินไก่บ่ได้
หาแนวกิน
สร้างหนองสิน้ำหาแขวกับน้ำหายากอยู่ครับ คดีนี้ต้องสืบโดน นี่ครับ ย่างหัวเป็ดพวกย่างกับย่าง นะครับ
พักกันมานางแม่
เราอยู่เสย อยู่นี่บ่มีเราเด้ เอามามาบ่เนี่ย กลับมากิน
กองเขาเอาลูกไปแบบ
ครับ
สองกอง
หากองเขาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ กินข้าวแรงข้าวแรง กินข้าวแรงลาบปลา เนี่ย มาพากันเข้ามาบ่เนี่ย
นิสัยเนี่ยแหละเอิ้นตะเขาก็กินเบียร์กินเหล้า
พี่น้อง นี่
กิน
นี่นายห้อยไทยครับ
สนุกสนานไปสิล่ะที่คนเฮาเนาะ
นี่ข้าวเหนียว นี่ครับพี่น้อง
จักมือ
ล่างเอาจานเป่ามาโจกเขาเนี่ยมีบ่
นี่ลาบนกพี่น้องลาบนก
จักคนนี้ตายว่าตาย
ลองเมืองลาบนก อืม อืม แซ่บสวมกำลังแซ่บ โอ้แซ่บแซ่บ อืม โอ้สุดยอดสุดยอด
พ่อ กิน
อืม
กินข้าวกินข้าว
แตงครับพี่น้อง
กินอิ่ม
เอามาเด้อตั้งมาพญพลเด้อล่ะ มาลุงพลลุงพล มื้อนี้ลุงพลเข้ามาครับ มื้อนี้ลุงพลเข้ามา
แต่ว่าเด้อนี้คนรวย
บ่แม่นว่าผมตัวเด้อครับลุงพลพนังอยู่คน ลุงพลพนังอยู่คนคนนี้ก็หมุนไว้มาอยู่พี่ ครับ พ้นนี่บ่คือพ้นพุ่นครับพ้นนี่บ่ บ่มีปัญหาดอกเลี้ยงบ้านกกอก ลุงพลบ้านตะมวงครับ
ไปแหงกับวัดก็ขวักคนเลยนะ
ฮะ ไปยัง
แต่ถ้ามันหนาวจะว่าขาแข็ง
เลื่อน
เอาผู้พุ่มไปพออยู่เราโยกกันให้เบิดนี่
เอามา สบายครับว่าได้กินยังรุนแรงดอก ครับ โอ้กำลังแซ่บ
โอ้ยภาษาสปายสตะ
<laughs> ข้าวเหนียวพี่น้อง
นึกว่าเรากินอะไร
ใส่
โอ้
ผม
ลาบนกลาบนก
อ่ากระโดนผมต้นไหม
อืม
มีถุงยางถุงแนวละพัก
น้อง chanel ผักขมผักกาด นี่ผักกระโดนพี่น้อง
อากาศหนัว
เขาว่าหวานเป็นลมคมเป็น
ผักกระโดน นี่
เรียกปลูกอยู่ใน
ยา
ผักกระโดน
ซี่ผลพักกัน
นำไปมันคม
อืมหมกแตง
เจ้าน่ะ
อืม
บ่ฉีดยา
มันกำลังหอบบ่สิไปสีที่หยังพุ่นล่ะ
ธรรมชาติเลย
แข็งกระแดอยู่
ผักมันมีสารเคมีครับผักธรรมชาติอยู่รอซี่อยู่รอหนองซี่หลาย ผักกระหลายรอหนองกระหลายผัก นะครับนี่ผักกาด
เดี๋ยวจะกินดีพี่นี่
ผักกระโดนผักกระเดา
ใส่กับปลาก็ได้ปลามันเป็นโควิดเนาะ
ผักหลายๆอย่างครับ ว้า อืมพี่น้อง
เดี๋ยวพักใส่
ผักไข่ก็มีผักกระเดาก็มี ผักกระโดนก็มี
ไม่ใช่ว่าต้นอะไรมาวะ
ผักกระโดนน้ำครับพี่น้อง
มาแม่
เจอ
นาง
ผักใส่
ปลาตองเนี่ย
อืม
ไม่ใช่
อันนี้บ่แม่น
ไปเที่ยวเอาอะไร
บางใหญ่กระดกอันเนี้ย
เอาอะไรไม่ให้ผมกินเนี่ยมันมันมันก็ไม่ใช่ผักไก่
แม่มันเด็ดผิด
อะไร
ตัวมันเสียบ
ผักอิหยัง
โอ้ยอันนั้นต้น
ดิ
ผักไส้
บักไส้แต่ละไส้ไง
มันงาม
มันงาม
ผักไส้ครับนะครับเจ้าของ
ไง
มันใหญ่เกินไปน่ะ
ฟาร์มงัว มีงัวเป็นตัวงามนะครับผู้ใดอยากชมงัวมาเบิ่งเด้อ มีแต่ลูกซี่ไว้ซี่ตัวหาตัวตัวต้องตัวผู้ตัวแม่ครับหลายฟาร์มงัว
อย่างค่ะเพราะใส่ไง
ฟาร์มงัวบางไงว่างๆ เอฟ ซี มาเบิ่งเด้อ
งามมัน
มากินลาบไก่ย่วง ครับพี่น้อง
เอาพ่อกินโซ่แม่พ่อกินข้าวโซ่แม่
เขาโซ่นะ คือว่าพักกัน
นี่นะครับบางอย่างไทยกำลังม้วนผักเอาม้วนผัก
รออยู่
กินให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
หมกปลาซิว
มือหนึงกำลังสิไปนอน
โอ้
เอา
บอกให้กินข้าวว่ากินไหมพ่อ
เบิด
ลาบปลา
อันพ่อ
ลาบ
ได้ใส่หอม
เราเลี้ยง
ปลาซี่ครับ
บ่ลาบปลาน่ะ
เรียบร้อย
ลาบปลาซี่
ฮะ
ทำเขาง่ายๆบ่อยครับ
เอาไปเขาแน่ หอมปอม
หอมป้อมแมน
หอมปอมมีในซี่งามเลยเนาะ
เขาเขาเขาเอิ้นหอมป้อม
จะได้ปลูกบ่
บัดนี้บัดนี้อัน
ฮะน้องเจ้ากินไป
น้ำพี่น้อง
บัดบัดนี้
มะเขือ
เขาเอิ้นผัก
อืม
ผักผักชีเทียมหรือผักหยัง
เนี่ย แล้วไปไทยเราที่กิน ผักแง่เกิน
ผักสลัด
อืม
ผักชี
ก็ผักซี่ครับ
ฝรั่ง
บ้านเฮาหอมป้อม
อ่ะ ก็เป็นตาแซ่บด้วยครับส่วนอีสาน
กินได้ถึงราก
แม่ตองหรือบ่กินมีแต่ความเบาเนาะ
นะครับอืม อืม
นัวดิ
เอา
แม่ขันเบาเลี้ยงเราเราเปล่าเลยล่ะ
ลาบปลานี่ลาบนกกันหน้าครับ โอ้ แซ่บปะ
อร่อยอร่อย
สุดยอดสุดยอดครับกินข้าวแรง กินข้าวแรง ท่านนี่กินข้าวท่านนี่กินเหล้า
หนาวหนาวหนาว
เฮาเล่นนี่เนาะแม่คอยบ่เล่นนี่หรอกคอยดิคือเข้าป่าหรอกโอ้ย
นะครับ ลาบนก
เราไม่
เรากับมากเนาะ
ลาบนกครับพี่น้อง
แม่คอยบ่เอาเอาบ่เอาอีหลี
กินหอม
ไม่มี
แล้วร่อยเลย
อันนี้อันอันนี้หมกปลาอันบ่เนี่ย
ไม่รู้
ปลากระชื่อ
นี่ปลากระซิวครับ ปลากระซิว
ว่าพากันมากินข้าวอยู่แบบ
เดี๋ยวกินก่อน
มาเด้อทางนั้นเด้อ
ให้ผู้ใหญ่เพิ่นกินก่อน
ว่าได้ว่าไปหนึ่งปลาเขาไม่ให้หนูคุณนะ
อันลาบลาบหัวเป็ดอันลาบอันอ้อน
เอาท่านได้เศร้าใส่
อันย่างย่างย่างเป็ดกูคือสิบ่ได้กินดอกแต่ว่า
อยากไอ้กล้องนะ
ย่างย่างเป็ดกูคือสิบ่ได้กินดอกฮ้อกูเนี่ยเด้อ
กำลังสุกครับกำลังสุก
ครับพี่น้อง
กำลังสุกครับ
เพราะว่า
แต่ว่าดึงเทีย
มันก็มีส